สวัสดีครับ วันนี้โอ๊คก็จะมาเดี่ยวๆเรื่องเรื่องในรั้วโรงเรียนอาชีวศึกษาที่กรุงเทพเหมือนเดิม ในตอนแรกๆอ่ะ ผมรู้จักกับท็อปกับบูมตั้งแต่ เปิดเทอมครั้งแรก หนึ่งเขาก็จะมีการแนะนำตัว แล้วก็บอกอายุของตัวเองชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จทีเนี้ยผมเนี่ยเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ปี อ่ะเรื่องก็มีว่าผมเนี่ยเคยเล่าเรื่องของผมเนี่ยให้ท็อปฟังว่า เมื่อก่อนผมเที่ยวนะผมเกเรนะผมเที่ยวดื่มอะไรอย่างเงี้ยผมเกเรนะผมอยู่บ้านที่ผมได้ออกจากโรงเรียนมา เริ่มมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยเพราะผมเกเรผมเรียนไม่จบอย่างเงี้ยไอ้ท็อป เขาก็เหมือนจะทำตัวแบบให้ผมอะยอมรับเป็นแบบว่าเอ้ยอยู่กับแก๊งเราได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างว่าตอนเด็กๆใช่ไหมผมว่ามีวันหนึ่งตอนแรกที่บอกอายุเนี่ยคือท็อปเนี่ย เกิดปีสามเก้าส่วนผมเนี่ยเกิดปีสามเจ็ด เนี่ยในห้องเนี่ยจะมีคนอายุเยอะอยู่สามคนก็มีผมมี พี่นุ้ยพี่นุ้ยเนี่ยอายุมากกว่าผมแล้วก็ไอ้หมู ฉายานักมวยของเขาก็คือซื่อสัตย์แบะมีนบุรีอันเนี้ยเพื่อนผมอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยอยู่มาวันนึงอาจารย์เขาก็ให้แนะนำตัวอีกผมก็บอกเหมือนเดิม ส่วนท็อป เฮ้ยผ่านมาวันหนึ่งอายุมึงไปเกิด สามห้าอย่างเงี้ยเฮ้ย วันนั้นมึงยังบอกเลยว่าอายุมึงนี่แบบ อายุมึงเกิดปีสามเก้าอ่ะแต่พอหลังจากนั้นมันบอกว่าปีสามห้าเฮ้ยมึงเพิ่มวันเดียวแม่งอายุมึงเพิ่มแล้วเหรอหลายวันต่อมาเขาเริ่มรู้จักกับผมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขาเดินเข้ารั้วโรงเรียนมาเว้ยผมก็ดูไกลๆเอ้ยขอบตามันดำอย่างวะ ขอบตาไอ้ท็อปอะดำผมก็ ถามว่าเอ้ยไปทำอะไรมาขอบตาดำจังวะ หนักเหรอเมื่อคืนอะ ท็อปก็บอกเออเพื่อนแม่ง หนักจริงว่ะเมื่อคืน จัดเยอะไปหน่อยพี่เออะพาไปเลี้ยง เออะเอเอแฟดเจ็ดอะไอ้เหี้ยแม่งพาไปเลี้ยงทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย เย็ดเข้แม่งไม่ได้นอนเลยกูโอ้โห มาสภาพแบบดำเราก็ไม่ได้ทันสังเกต มันยืนห่างกันประมาณสิบเมตรหลังจากนั้นคุยกันจบแล้วต่างคนก็ต่างเดินแยกออกไปมีเพื่อนผมคนหนึ่งไอ้บูมมันจะเป็นคนที่อยู่แฟลตเดียวกับไอ้ท็อป ไอ้บูมก็มากระซิบข้างผมว่า โอ๊กโอ๊กไอ้โอ๊ก ไอ้ท็อปอะ มันขี้ซุย อย่าไปเชื่อมัน นั่นน่ะมันน่ะกรีดขอบตามา เฮ้ยจริงเหรอวะบูมบอกเฮ้ยจริงจริงจริง มึงดูดิมึงดูไม่รู้เหรอว่า ขอบตามันอะใช้ไอ้ดินสอเขียนคิดว่าเขียนมา ทำให้ขอบตาดำเพราะว่าถ้าคนขอบตาดำจริงๆนี่ข้างล่างจะหมอง หมองออกเริ่มจากสีเทาแล้วเป็นสีดำตรงนี้
ก๋วยจั๊บไหมคะ
เออไม่เอาครับ ว่าเล่นหนักจริงๆเขาจะดำ ดำตรงนี้ดำตรงนี้ออกเทาๆแต่ของท็อปคือจะเป็นรอยกรีดนิดนึงแล้วก็ทาแบบมาเนียนๆอ่ะเออแต่ดำหมดเลยตรงนี้จะไม่มีแบบไล่สีไล่อะไร จริงเหรอวะบูม มันจริงเหรอวะให้บูมบอกหุ้ย โอ๊กมันน่ะอยู่บ้านแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย จะเที่ยวยังแม่มันยังไม่ให้เที่ยวเลย เออ มึงเชื่อกูดิกูอยู่แฟลตเดียวกับมันกูรู้ ไปเที่ยวไหนมันยังไม่เคยไปเลยไปเที่ยวไปดื่มกินกับเพื่อน มันยังไม่เคยไปเลย บอกเฮ้ย เออว่ะน่ามันมันมันก็จริงอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันอีกวันนึงถ้าอีกวันนึงมันเขียนมาเดี๋ยวลองทักมันดู พออีกวันนึง ก็เดินเข้ามา มาเจอกับผมอีก มาดำอีกแล้วดำ ดำอีกแล้ว เราก็ดู เออมันกรีดจริงๆถ้าสังเกตดูดีๆคือมันไปเขียนขอบตาให้เพื่อให้ขอบตาดำเพื่อให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยหนัก หนักดูดหนัก เอ่อเล่นหนักอะไรเงี้ย ผมก็ทักเลย ไอ้ท็อป มึง กรีดขอบตามาอีกแล้วเหรอ โอ้โหสองวันแล้วเนี่ยมึงอะ กรีดขอบตาอีกแล้วเฮ้ยกูไม่ได้กรีดกูกูเล่นมาหนักกูไม่ได้นอนเลยไม่ได้กรีดจริงนะเพื่อน เฮ้ยกูไม่เชื่อมึงอะ มึงกรีดเนี่ยมึงดูดูก็รู้มึงอะซุยแล้วหลังจากนั้น ได้ไม่นานเขา อ่ามาเจอกับอาจารย์คนหนึ่งที่เขาลาออกไปแล้วเขาเพิ่งมาสอนใหม่เขาก็ให้แนะนำตัวอีกรอบนี้ ไอ้ท็อปอายุยี่สิบห้าครับโอ้โหคือแบบก้าวกระโดดอ่ะยังไม่ถึงปี มึงอายุล่อยี่สิบห้าแล้วเยอะกว่ากูแล้ว โอ้โห มันจะทำให้ยอมรับไปถึงไหน พอตั้งแต่นั้นเลย ก็ไปเปิดดูบัตรประชาชนมันมันตั้งกระเป๋าไว้บนโต๊ะอะเราก็แอบแอบมาดูอยากรู้อายุจริงๆของมันอายุเท่าไหร่มันก็เกิดสามเก้าอายุน้อยกว่าผมสองปีอะทำไปเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจนั้นเว้ย เราก็เรียกตั้งฉายาให้มันเลยว่าไอ้ท็อปขี้ซุยไอ้ซุยเจอหน้ามันไอ้ท็อป ไอ้ท็อปขี้ซุยเอ้ยก็เรื่องของท็อปก็มีอยู่แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ